อีแตั๋น 4 วินไร้คนขับ ບໍ່ມີຄົนขับเนาะ เอาเบิ่งมันสิไปฮอดไส มันสิไปฮอดโตใดเนาะ มันสิมอดนี่ รถไถนี่บ่ได้ติดเครื่อง บ่ได้เฮ็ดหยังเลย ใส่เกียร์สโลว์เต่า อีแตั๋น 4 วิน บ่ไปเนาะ คาบัดนี้ สุดท้ายก็คา
ฝากกดติดตามช่องผมด้วยนะครับ คนหล่อคนสวย